สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยมีรถนะคะ ที่จะมาพามาแนะนำนะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตแล้วก็รุ่นตามหาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเจ้าตัว Everest Wildtrak นั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะมีเฉพาะตัวขับ 4 เท่านั้นนะคะ ในส่วนของสีตัวรถนะคะจะมีให้นะคะ ทั้งหมด 6 สีด้วยกันนะคะ มีสีขาวนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีเทาดำนะคะ อันนี้จะเป็นราคาปกตินะคะ สีที่เพิ่มเงินนะคะ ก็จะมีสีส้มนะคะ คันที่นุ้ยจะพามาชมเลยนะคะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีขาวมุกนะคะ 3 สีนี้นะคะ เพิ่มเงินนะคะ 12,000 บาทนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์รุ่นนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo นะคะ คู่กับเกียร์ 10 สปีดนะคะ ในส่วนของแรงม้านะคะ จะอยู่ที่ 210 แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าจะเห็นได้ว่าตัวสีของตัวกันชนด้านหน้านะคะ จะเหมือนกับเจ้าตัวรุ่น Wildtrak เลยนะคะสำหรับกันชนด้านหน้านะคะ ตัว H ตรงนี้นะคะ จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบเดียวกับ Wildtrak เลย กระจังหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ ในส่วนของโลโก้นะคะ จะเป็นโลโก้ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีกล้องนะคะ อยู่ที่ใต้โลโก้ด้วยนะคะ ด้านบนฝากระโปรงค่ะ จะมีตัวอะคริลิกนะคะคำว่า Wildtrak นะคะ สีดำแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟหน้า แบบ Matrix LED นะคะ จะปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ลดไฟแยงตานะคะ แบบออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวไฟนะคะจะเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ Daylight ด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบ LED นะคะ และที่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์นะคะมาให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะคะ มีสัญญาณเตือนระยะด้านหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้าตัวนี้นะคะ จะมีกล่องเรดาร์อยู่นะคะ จะมีตัว Adaptive Cruise Control นะคะ พร้อมระบบ Stop and Go นะคะ และระบบตรวจจับคนเดินถนนนะคะ และระบบรักษารถนะคะ ให้อยู่ในช่องทางนะคะสำหรับกันชนนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเห็นได้ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัว Wildtrak เลยนะคะสำหรับตัวลิ้นกันชนด้านนี้นะคะ มาที่ด้านข้างเลยค่ะ สำหรับคิ้วล้อนะคะ อันนี้เป็นคิ้วล้อเดิมๆนะคะ ที่มากับตัวรถเลยนะคะ จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ ขนาดโดยประมาณ 3 นิ้วนะคะ ในส่วนของตัวแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กขนาดขอบ 20 นะคะ ซึ่งตัวลายแม็กของเขานะคะ จะเป็นเอกลักษณ์นะคะ เฉพาะตัวนะคะ เฉพาะรุ่น Everest Wildtrak เท่านั้นนะคะ จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัดขอบสีเงินนะคะ ในส่วนของสเปคยางนะคะจะเป็น 255/55 R20 นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นดิสเบรกนะคะ 4 ล้อนะคะ แล้วก็ระบบ ABS EBD นะคะอันนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปีกนกอิสระ 2 ชั้นนะคะ พร้อมคอยสปริงนะคะ มาที่ด้านข้างเลยค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวแก้มโลโก้นะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ พร้อมตัดกับตัวสีเทากาไฟแบบนี้นะคะ พร้อมเขียนคำว่า Bi-Turbo นะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีกล้องอยู่ใต้กระจกด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างนะคะ ทางด้านล่างนะคะ เวลาที่เราเปิดปิดประตูนะคะ สำหรับกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ จะเป็นปรับและพับไฟฟ้านะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมีตัว Bi-Sport ด้วยนะคะ ลูกค้าจะเห็นเป็นสัญลักษณ์นะคะ ทางด้านนี้นะคะ เวลามีรถมานะคะ ใกล้ๆนะคะ เป็นจุดบอดที่เรามองไม่เห็นนะคะ จะมีสัญญาณเตือนขึ้นมาเป็นไฟสีส้มนะคะ และที่ด้านข้างนะคะ จะมีคำว่า Wildtrak แบบนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัวบันไดนะคะของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบโครเมียมแบบนี้นะคะสำหรับด้านบนราวหลังคานะคะ จะเป็นสีโครเมียมเช่นกันค่ะราวหลังคาตัวนี้จะเป็นแบบยกนะคะสำหรับเจ้าตัว Everest Wildtrak นะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปติด rack ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในเลยนะคะสำหรับด้านในนะคะ ลูกค้าจะเห็นได้ว่าวันนี้นะคะจะมีการเดินด้ายสีส้มนะคะ เหมือนเจ้าตัว Wildtrak เลยนะคะแล้วก็จะมีไฟ Ambient Light สีฟ้าแบบนี้นะคะ ภายในนะคะ รอบคันเลยนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ขนาดจะอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ หน้าจอ Sync 4A ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ Android Auto Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ทางด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะมีแท่นชาร์จไร้สายให้ด้วยนะคะ และมีช่องต่อสายนะคะ USB แบบ Type A Type C มาให้นะคะ ในส่วนของระบบแอร์นะคะ จะเป็นปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะคะ และสำหรับจอดิจิตอลนะคะ ตัวนั้นนะคะจะเป็นดิจิตอล 100%นะคะ ขนาดอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะสำหรับพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถควบคุมหน้าจอนะคะ ผ่านทางพวงมาลัยได้เลยนะคะ และรุ่นนี้นะคะจะเป็นเกียร์ e-shifter นะคะ ตัวเกียร์ e-shifter ตัวนี้นะคะ จะมีตัวระบบถอยจอดนะคะ อัตโนมัติมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับเบรกมือจะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีตัว drive mode นะคะ โหมดการขับขี่นะคะ ลูกค้าสามารถปรับที่ทางด้านนี้ได้เลยนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีส้มนะคะ ในตัวเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ LED นะคะ ซึ่งตัวลายไฟของเขานะคะ ค่อนข้างออกดูเท่นะคะ แล้วก็ดูสปอร์ตด้วยนะคะ แล้วก็คาดท้ายนะคะ จะมีคำว่า Everest แบบนี้นะคะ จะเป็นสีเทากาไฟเช่นกันค่ะ มีกล้องนะคะอยู่ทางด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ตัวนี้อยู่ตรงสปอยเลอร์นะคะสำหรับฝาท้ายรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบ hands-free ด้วยนะคะ แล้วก็จะสามารถเปิดแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะแถวที่3นะคะ ตัวนี้นะคะจะปรับและพับไฟฟ้านะคะ พับก็จะพับเรียบนะคะ แล้วเวลาเปิดขึ้นมานะคะ ลูกค้าแค่กดปุ่มนะคะ อันนี้ก็สะดวกสบายนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จไฟนะคะ 12 โวลต์นะคะ ทางด้านหลังให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ จะมีสัญญาณเตือนนะคะ ด้านหลังนะคะ มาให้นะคะ ทั้งหมด 6 จุดด้วยกันนะคะ แบบนี้นะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่หารถ 7 ที่นั่งนะคะ แล้วก็เท่ๆแบบนี้นะคะ สามารถโทรมาคุยนะคะ ที่เบอร์ 064-962-6992 นะคะ เดี๋ยวนุ้ยทิ้งเบอร์และ ID Line ไว้ให้ในคลิปด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะคะ และลูกค้านะคะที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องฟอร์ดช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ